นี่กูวิ่งแล้วเหรอ
โอ้แล้วอากาศแล้วอากาศหนาวหนาวไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย ไปวิ่งขึ้นสะพานไปเลย
อาชีเน
ทำไมอ่ะ พี่ทำไม
ใช่
มันจะผ่าน chapter ต่อไป
เยอะดาจานีติเตกูเรนาอีกา
แต่ตอนนี้โยชิบุยะ
กูเห็นสุกุนะวิ่งกูต้องวิ่งแล้วล่ะ
ตามไปวิ่งไป
อุไซโม
วิ่งไป
ขนาดระดับสุกุนะยังวิ่งอ่ะ
รอกูด้วยรอกูด้วยเฮียสับดินแตกเนี่ย
อุลาอิซูกุจิ
โอ้ร่างกายปรับตัวเหี้ย
โอ้แล้วการแซงเฉย
เดี๋ยวมึงรอดูโมโหรายการตั้งตัวไม่ทัน
อ้าวไอ้เหี้ย เอ๊ะ
ไอ้สัสไอ้สัสกูกลัวกูกลัวผีเลโก้ไอ้เหี้ย
ไอ้กูกูกูที่กู
จะรั่วไอ้เหี้ย
เอาจัดอ่ะ
ถ้าหน้าจอมึงวูบไปนั่นแหละไอ้สัตว์มึงโดนล่า
ยังบูมมันไม่บูมยังไงวะ
จะดูด
วูบแบบเมื่อกี้ที่กูโดนอ่ะ
นั่น
ว้ายไอ้เหี้ย
เจ้าบ่าว
เอา
กู
เอามันมันเก็บสองเพื่อนกูเลยเหรอกูอยู่คนเดียว กูหนีมาพักไงกูหนีมา
เอาละ
ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกใช่ไหม
พักกูไม่เคยกลัวหรอกของแบบเนี้ย
เออ เดี๋ยวก่อนมาก่อน
ตามมาตามมาตามมา
เฮ้ยเย้เย้เย้
ตามมากูนำเองกูนำเองไอ้พวกกระจอก
อีอ้าว
ดูกูดูกู
เอ้ยอีอ่านให้ฟังเลย
อ้าว เอาเรื่องจอร์ดเอาเรื่องจอร์ด
ดูกู
ฮะ
อัน
มัน
ช้าง
นัตตะ
ไม่เห็นคนดำวิ่ง
นางช้างนี่
อันนัตตะอะไรวะอันนัตตะโตะ
มึงอยู่ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยม่อนว่าว่ะ
ด่านนี้ยากกูบอกเลย
สุคุณนะ
กูยังแบกอ่ะกูกูวิ่งไปเจอบ้านใหญ่ๆข้างแบบ
โอ้ย
อ้าว
พูดเลย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยมอนเนี่ย
ตอนอย่างเหี้ย
เฮ้ยแยกกันแยกกันวะ โอ้
อืม
ย เนี่ย
ไม่แยกดิไม่แยกดิ
เนี่ย
มันตรงไปปะ
แล้วพวกแม่งแล้ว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 พวกแล้วพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
มอนมอนมอน มอน
อ๋ออ๋อ
เหี้ยแม่งสะพานโค้งอยู่ข้างบนเลย
ไหนจิ้งจกเนี่ยเห็นไหม
อุ้ย
โอ้วิ่งโอ้โอ้วิ่งโอ้โอ้
มอนกูไม่มาคนละไปกับมึง
มึงได้ยินเสียงไหม
มอน
เอ้าไอ้เหี้ยโอ้ไอ้สัส
โอ้ไม่ได้โอ้
กรีดร้องไอ้เหี้ย
นี่มันทำมึงไปแล้ว
เหี้ยโอล้อมหากูชิบหาย
โอ้ไม่ได้
ตายตรงตรง
ไอ้เหี้ยว่าข้างหลังว่าว่าข้างหลังว่าข้างหลัง
ไอ้ด่านเหี้ย
กูรู้แล้วไอ้ที
ว่าข้างหลัง ไอ้เหี้ยว่า
อย่า
ไอ้เหี้ยว่าข้างหลังไอ้เหี้ย
บริน
เฮ้ย
<laughs> นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
โทโมจาจิเฮีย
เฮ้ย โอ้โห โอ้ยลูฟี่เหี้ย
ไอชิเกโดเมวะ อาริยาสึ ระวังตกเด้อ
ตกไปตายปะโอ้ยเหี้ย
เหี้ยเฮ้ยเอาไปเลย
ไอสัตว์อ่านละ
เอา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 
โอ้ยเฮียอ้า
อ้าว
โอ
เฮ้ยโบก้จูเฮ้ยโบกจูเนโคฟิเลียไอ้เหี้ย
โอ้
เหี้ยเฮ้ย
โอ้
เหี้ย มาแล้วมาแล้ว
มึงก็จับเวียงตัวดิมัน
เมื่อกี้กูไปไกลแล้วม่อนแต่กูมารับมึงก่อนไง
เจ้าแก่แล้ว
อ๋อ ใช้ได้ใช้ได้เพื่อนกูที่เก่งกันทุกคนเลย
ไปไป เอาไปด้วยกันให้ปลอดภัยใช่ไหม
ใช่ใช่ วู้ฮู้
อืม